ตาบอด เพราะโดนสารพิษ
อ่านคิดอย่างนี้เหรอ
จึงไม่
จึงไปหาหมอ
จึงไปหาหมอ ที่เก่งที่สุด แต่หมอคนนั้นก็ช่วย
ไหนคนไหนเว้ยคนไหน
แล้วเอ็งมาอ่านดู เปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวไหม
วันนี้หนูจะมาอ่านนิทานเรื่องสนามเด็กเล่น วันหนึ่งฉันไปเล่นชิงช้า
เล่นจริงใช่
วันหนึ่งฉันไปเล่นชิงช้าที่สนามเด็กเล่น กับเพื่อนแล้วก็เอาตุ๊กตามาให้ฉัน ฉันดีใจเพราะเขาให้เป็นวันเกิดของฉัน แล้วก็พาฉันไปเที่ยวที่ทะเลใกล้โรงเรียน แล้วฉันก็ลงไปเล่นน้ำและเห็นคนในชุมชน ไปจับปลาประมง และงมหอยแครงและเห็นปลาโลมา ตัว ปลาโลมาตัว
ตัวมาติดที่หมู่บ้าน อ๋อลอยมาติด เอาลอยมาติดที่หมู่บ้านครับโอเคครับ
และเห็นปลาโลมาลอยมาติดที่หมู่บ้านของฉัน ฉันก็ดีใจมากที่
อ่านไม่ออกอ่านว่าอะไรนะ
ไหน ไหนแล้วอ่ะ
เอามาอ่านมาลูกมา
ได้เห็นสัตว์หลายชนิด นกได้เห็นนกกินเทียนที่โรงเรียน กำลังกินปลาอยู่ ข้างตลิ่ง นกกินเปรียว ก็ไล่
แต่ เขาหาปลาไม่เจอเลยสักตัว แต่ก็ไปเจอปลากระบอก ปลากระบอกก็บอกว่าอยากกินข้าเลย แล้วข้าไม่อร่อยหรอก เจ้าลองไปหาปลาบู่ดูสิ
มันได้ออกดอก แต่ดอกของมัน สวยงามมาก แต่มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง มัน มีรากยาว
แต่รู้จักชื่อ แต่บางชนิดเราก็สามารถนำมาประกอบอาหารได้ค่ะ
ลูก30เป็นไงอะครับ ลูก30เป็นไงอะลูก
ต้นของมันคล้ายต้นชะครามอะค่ะ ใบของมันออกแหลมๆอะค่ะ
ต้นเล็กต้นใหญ่อะครับ
มันแล้วแต่อะค่ะ ต้นใหญ่ก็มีต้นเล็กก็มี แต่ลูกของมันจะออกเป็นสามเสี่ยง
ลูกเล็กลูกใหญ่อะลูก
ลูกเล็กค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสัมภาษณ์เด็กหญิงสุภัตตานามสกุลหอมทองเขาชื่อเล่นชื่อเตน เขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดชายทะเลบางกระเจ้า ขณะนี้อยู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
เพื่อนคนนี้มีนิสัยดี และก็มีน้ำใจ
อันนี้ตอบเอง
บอย อยู่ อำเภอ
บอยอะไรถามเพื่อนหรือเปล่า
บอยเพลเมเกอร์
ตอบกันตรงนี้เลย
สัตว์ที่ชอบจระเข้